มึงจะเล่นไลน์เดียวเหรอแล้วมึงเปิดเบอร์มาทำอะไรอ่ะ
อันนี้คือโทรมามีธุระหรือว่าโทรมาด่าว่าไม่รับสายไม่เข้าใจ
มาด่านี่แหละโทรมาด่านี่แหละ
แล้วได้ประโยชน์อะไรจากการโทรมาด่า
เออ
แล้วพี่ได้ประโยชน์อะไร ไม่เล่นไฮไฟเลยล่ะ
FaceTime อ่ะมันต้องรับอยู่แล้วเพราะมันเป็นลิงก์กับมันจะขึ้นอยู่กับเบอร์โทรศัพท์ สายที่รับมึงจะเล่นไลน์เดียวเหรอแล้วมึงเปิดเบอร์มาทำเหี้ยอะไรอ่ะ
อันนี้คือโทรมามีธุระหรือว่าโทรมาด่าว่าไม่รับสายไม่เข้าใจ
มาด่านี่แหละโทรมาด่านี่แหละ
แล้วได้ประโยชน์อะไรจากการโทรมาด่า
เออ
แล้วพี่ได้ประโยชน์อะไร
ถ้าใครจะบอกว่าเอ้ย เฮ้ย คือถ้าขึ้นชื่อพี่ไปอ่ะพี่โทรหาพี่ก็ไม่ค่อยโทรหาใคร มีบอลเชิญยิ้มมีเมียแล้วมีมึงอีกคนหนึ่ง ไอ้นายอ่ะ
ไม่แล้วอยู่ไหนเนี่ยให้ให้ไปหาไหมให้ไปหาไหม
เออ ไม่ต้องมาหาคือแค่อยากถามว่ามึง เออ
มันคาใจมันแบบคาใจว่าแบบทำไมมันไม่รับกูแล้วก็อยากโทรเพื่อมาด่าแล้วคาใจว่าแบบมึงเป็นใครอะไรเงี้ยแล้วก็สบายใจคือแค่นี้อ่ะกูอยากรู้แบบ
เป็นอะไร ไม่ใช่กูแค่บอกว่ากูแค่อยากบอกว่าการโทรกูมีความหมายนี่กูก็ไม่ได้เมาอะไรที่กินขวดแรก
ก็รู้ก็คือขอโทษแล้วเออเอางี้เนี่ยย้อนกลับไปตอนที่โทรมาตอนนั้นมีอะไรแล้วผมไม่ได้รับ พี่มีอะไรผมจะย้อนหลังสองเท่า
โทรหาเพราะความเออเสน่หา ดังหลังลึกอยากอยากโทรมาแบบ โทรมาแบบ พูดถึงข้อบกพร่องในตัวมึงแล้ว ว่ามึงไม่ใช่ เออ ตอนถ่ายหนังโทร ตอนใช้ไปเล่นโทรอยู่นั่นน่ะโทรพี่ก็โทรกลับด้วย เออแต่นี่หนังก็ถ่ายแล้วถ่ายปุ๊บ อ่ะพี่ก็ยังโทรอยู่
<laughs>
เออ
เออน่ารักเนี่ย
มันเป็นอะไรวะพี่
น่ารักน่ารักชอบใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ย
มันเป็นอะไร ไม่ไม่จะมาใส่ไข่ขี้ก้อนสิ เราคุยประเด็นไหนก็อยู่อย่าไปเบี่ยงประเด็นใส่ถ่วงใส่ถาดอะไรมันไม่เวลาตลก
เอา
เข้าใจไหม
ครับ
ไม่ได้เมาด้วยอันนี้ไม่ได้เมาแค่ข้องใจ